ห้าสี่สามสองสวัสดีคร
สามสอง สวัสดีครัั
บ
บ ไม่พร้อมกันเลย
<laughs> เอาใหม่
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ผมหยิ่นครับ
ผมวอครับ
ผม
ใช่ครับ
จะพยายามไม่ให้เกินสิบโมงอะ ประมาณแบบแปดโมงเก้าโมงตื่นแหละ
เฮ้ยผมก็ประมาณนั้น แต่ว่าไม่ไม่ลุกออกจากเตียงแค่นั้นเลย
แต่ลุกอีกทีบ่ายสองนะ
<laughs> นั่งอยู่ในห้องอะเล่นเปียโนเล่นอะไรไม่ไม่ลงไปข้างล่าง
เพลิน เพลินไปหน่อย ดูโทรศัพท์กี่โมงแล้ว ถ้าแบบสิบโมงอะไรเงี้ยลุกเลยฟิว
ก็ดูโทรศัพท์เหมือนกันครับว่ากี่โมงแล้วก็เปิดพวก แอปอะไรต่างๆครับ ผม
อืมผมว่าเขา
ก็ก็เยอะอะปกติผมกินข้าวทีหนึ่งอะผมผมกินสองกล่องเลยอะ
อืมเขาเป็นคนชอบกินข้าวเป็นคนกินข้าวเก่งแต่ผมอะไม่ชอบกินข้าวจะเป็นพวกชอบเมนูเส้นๆอะข้าวมันมีไว้กินแบบมื้อเย็นเท่านั้น
กินกิน กินเยอะ
ไม่ได้จริง
โอ้ผมกินเรื่อยๆเลยอะสองกล่องครึ่งก็มีถ้ามันอร่อยแบบอร่อยมาก
แต่เขาดีเขาดีนะที่ถ้ามันไม่อร่อยเขาก็กินได้ให้มันหมดอยู่
หมดแล้วก็หมด
แต่แต่ผมถ้าไม่อร่อยผมก็วางแล้วไม่กินต่อ
ๆแต่ผมชอบปลาชอบกิน
ๆอ่าช่วงนี้เขากินปลาบ่อยแซลมอนน่าจะเป็นเพราะแบบว่าลีนลีนนะ
ปลา กินกินเนื้อเยอะแล้วมันแบบเหมือนท้องอืด ผมว่าผม เฮ้ย
ผมว่าผมว่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ผมว่าผม ใจดีในแง่ของ ช่วยชาวบ้านเว้ยหรือเปล่า
พยายามพูดแบบรักษาน้ำใจคนอะไรเงี้ยจะจะคิดก่อนว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วเขาจะรู้สึกอะไรยังไงอะไรเงี้ย เอ่อถ้าเกิดมันมันมีปัญหาจะพูดแล้วจะเกิดปัญหาอะไรเงี้ยผมจะไม่ไม่ค่อยพูด
อันนี้ก็คล้ายๆกันแบบไม่ค่อยชอบพูดแล้วก็แบบว่าถ้าพูดไปคนอื่นจะคิดยังไงแล้วก็ผมชอบแบบช่วยคนที่อยู่ๆมาเข้ามาหาอะไรเงี้ยล่าสุดไปนั่งกินสเต็กอยู่มีคุณลุงเดินมาสะกิดหิวข้าวแต่ผมก็ไม่ได้พูดแบบอ๋อลุงครับไป ได้ฮะนู่นนี่ผมบอกลุงก็สั่งเนี่ยแล้วก็นั่งเลยแต่ผมจ่ายให้ลุงก็สั่งเลย
ผมขอบัฟแล้วกัน ผมไม่ใช่แค่คน ผมสัตว์ด้วย แมลงด้วย
อ่า
<laughs> แบบแมลงตกน้ำผมก็ช่วยนะถ้าแบบว่า มัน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 แสดง action ที่พยายามจะรอดมีชีวิตรอดผมก็จะช่วยมัน <laughs> แบบไอ้พวกแมลงแบบตามพื้นที่แบบ
อ่า
พลิกตัวผมก็จะกลับตัวให้มัน <laughs> ทุกตัวทุกตัวที่มองเห็นนะผมจะกลับตัวให้มัน
อ่าอ่าใช่เห็นอยู่เห็นแต่ว่าผมผมไม่ผมไม่มีจุดนี้
ไอ้นี่ <laughs> ผมว่าผมนะแบบว่าเชิงแบบว่าผลประโยชน์อะไรเงี้ยสั่งข้าวให้หน่อยอะไรเงี้ยสั่งข้าวให้หน่อย แบบไม่ไม่ได้อ้อนเชิงแบบหนักขนาด ไปถูอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นผมนะแบบจริงๆอ่ะจะแบบพี่ชายสั่งข้าวยังอ่ะสั่งข้าวให้ยังอ่ะอ๋อสั่งแล้วเหรอเออดีแต่ต้องถูกใจนะ
เออ เนี่ยเออ
ช่วงนี้ผมติดคำว่าอ่า น่าสนใจแบบไม่ว่าจะเจออะไรก็จะอุทานออกมาแบบเนี้ยอ่าน่าสนใจ ตั้งให้ตัวเองยังไม่ได้เลยจริง
ตั้งแบบเป็นอีลอนมัสก์ไหม
ได้ดิ
เอาเป็น Y A W ศูนย์หนึ่ง เป็นเป็นรหัสแบบว่าเป็นชื่อชื่อเล่นผสมชื่อจริงแล้วก็วันเกิด
อันนี้เป็น อีเทอรัสแล้วกัน ช่วงนี้หมกมุ่นมากคริปโตอีเทอรัสไปเลยเหรียญใหม่ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ
ครับผมอยากฝากนิตยสารเล่มนี้นะครับ นิตยสารแพรวนะครับ ซึ่งผมกับหยิ่นนะครับถ่ายคู่กับคุณแม่สองท่านนะครับ ซึ่งก็คือแม่ผมแล้วก็แม่หยิ่นพูดทำไม
ใช่ ใช่
มาถ่ายด้วยกันก็คือผู้หญิงสองคนใช่ แล้วก็มี ไม่ <laughs> ต้องพูดแล้ว
<laughs> ก็ฝากคอลัมน์บทสัมภาษณ์ไว้ด้วยนะครับ จะมีแบบว่าบทสัมภาษณ์เจ๋งๆ แตกต่างจากเดิมอะไรยังไงก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ครับ ฝากแม่ผมสองคนก็คือผู้หญิงสองคนแหละ
<laughs> บ๊ายบายครับ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
ไม่เก่งแต่ก็รัก ตลอดเวลาก็ได้
ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
อาจไม่เยอะจะมีแต่
ตอนที่มีใครรุมรอบกายก็จะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ
ตอน ก็จะ
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
ว่าแต่ท่อนนั้นมันร้องยังไงนะ
อาจไม่
เมื่อกี้มันมีท่อนที่เราร้องไม่เหมือนกันนะ
เนี่ย เอาเหรอช่างมันเถอะ
<laughs> เออไปดูเอาในไมค์แล้วกันนะ
ครับผม
ชอบชอบชอบ